มาถึงช่วง Meet the Experts ค่ะ ช่วงนี้นะคะเรามีเรื่องราวความชำนาญค่ะ วันนี้จะมาพบกับศาสตราจารย์นายแพทย์แสงชัยพฤทธิพันธ์นะคะ ภาควิชาสูตินรีแพทย์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ กับการผ่าตัดส่องกล้องทางนรีเวชนะคะ รวมไปถึงจะมีการผ่าตัดส่องกล้องผ่านเข้าไปในช่องท้องด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าแพทย์ท่านใดจะต้องผ่าตัดแบบนี้ก็จะต้องมีความเชี่ยวชาญมากทีเดียวนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเราไปติดตามกันค่ะ
ด้วยสภาวะทางสังคมที่เปลี่ยนไปทำให้ผู้หญิงมีบทบาทมากขึ้น ความรับผิดชอบทั้งจากหน้าที่การงานและครอบครัว ส่งผลให้การดูแลตัวเองลดน้อยลง จนเกิดเป็นปัญหาสุขภาพตามมา โดยเฉพาะปัญหาสุขภาพทางนรีเวชที่เกี่ยวกับความผิดปกติของอวัยวะในอุ้งเชิงกรานของเพศหญิง ได้แก่มดลูก รังไข่ ท่อนำไข่ ปากมดลูกและช่องคลอด โรคเหล่านี้อาการเบื้องต้นอาจไม่รุนแรงมากนัก แต่หากปล่อยไว้ก็จะลุกลามและต้องได้รับการรักษาโดยเร่งด่วน ซึ่งการรักษาทางนรีเวชที่นิยมก็คือการผ่าตัด จากการผ่าตัดเปิดช่องท้องและพักฟื้นนาน ปัจจุบันการผ่าตัดทางนรีเวชได้พัฒนามาจนถึงเป็นการผ่าตัดส่องกล้องที่ปลอดภัย และใช้เวลาพักฟื้นไม่นาน
สำหรับการผ่าตัด ทางด้านกล้องทางนรีเวชเนี่ยนะครับ โดยหลักๆนี้เราจะมีการแบ่งใหญ่ๆว่าเป็น สองประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือผ่าตัดในโพรงมดลูก อันนี้หมายความว่าจะต้องเป็นโรคที่อยู่ภายในโพรงมดลูก นะครับในการผ่าตัดชนิดนี้นี่จะต้อง ใช้กล้องเนี่ยคล้ายๆกับ เข้าไปในถ้ำ นะและเข้าไปผ่าตัดภายในถ้ำ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้องอกหรือมีพังผืดหรือเป็นมะเร็งอะไรก็ตาม อันนั้นคือประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สองเนี่ยถ้าเกิดเป็นโรคที่อยู่นอกโพรงมดลูก ไม่ว่าจะเป็นของมดลูกหรือเป็นของรังไข่ พวกนี้แน่นอนเราจะต้องผ่าตัดโดยการเจาะหน้าท้อง เป็นรูเล็กๆเพื่อเข้าไปผ่าตัดในช่องท้อง ในกลุ่มนี้เนี่ยถ้าจะผ่าตัดได้เนี่ยก็ต้อง เป่าลมเข้าไปในช่องท้อง เพื่อให้มันขยายขึ้นคล้ายๆกับเป่าบอลลูนนะฮะ จะได้มีเนื้อที่ในการผ่าตัด นะครับงั้นโรคที่พบบ่อยน่าจะเป็นเนื้องอกของมดลูก ที่อยู่นอกโพรงมดลูก หรือไม่ก็จะเป็น ซิสเป็นถุงน้ำ ของรังไข่เป็นช็อกโกแลตซิส ที่พบบ่อยเขาเรียกว่าช็อกโกแลตซิสเหตุที่เรียกช็อกโกแลตซิสเพราะว่ามันเป็นถุงที่ข้างในเป็นเลือดเก่าๆสะสมอยู่ ถ้าเผื่อผ่าออกมาแล้วเนี่ยหน้าตาจะคล้ายๆน้ำช็อกโกแลตจริงๆนั้นคนไข้ที่มาด้วย ที่มีความจำเป็นต้องรับการผ่าตัดด้วยกล้องในส่วนใหญ่จะมักจะมีปัญหาอยู่ สองสาม เรื่อง อันที่หนึ่งคือมีเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอด อันที่สองคือมักจะมาด้วยเรื่องปวดท้อง นะจากเนื้องอกก็ดีจากถุงน้ำจากซิสก็ดี ครับอันที่สามนี่มีปัญหาเรื่องมีก็เรียกว่า ฝรั่งเรียกว่ามี pressure symptom มีการกดเบียดอวัยวะในช่องท้อง นะพวกนี้จะมีอาการเช่น ฉี่บ่อย นะอุจจาระนี่ผิดปกติ นะท้องผูก หรืออุจจาระออกมาเป็นลำเล็กๆเนื่องจากมีก้อนไปเบียดอยู่ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของแพทย์เนี่ยนะก็ต้องแยกว่า พยาธิสภาพของโรคนี่มันอยู่ในโพรงมดลูก หรืออยู่นอกโพรงมดลูก ถ้าเราตรวจดูแล้วเนี่ยนะว่าอยู่ในโพรงมดลูก อันนี้ก็ต้องไปผ่าตัดด้วยกล้องที่ผ่าเข้าไปในโพรงมดลูกนะครับซึ่งภาษาฝรั่งเรียก hysteroscopy นะครับแต่ถ้าหากว่าโรคเนี่ยมันอยู่นอกโพรงมดลูก ไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่ตัวเนื้อมดลูกอยู่ในกล้ามเนื้อมดลูก อยู่อยู่นอกตัวมดลูก นะอยู่ในถุงน้ำที่รังไข่ นะครับเป็นก้อนเป็นซิสขึ้นมาพวกนี้ก็ต้องเจาะท้องนะครับเจาะทางหน้าท้อง อาจจะเจาะผ่านสะดือ นะครับแล้วเข้าไปผ่าตัดในช่องท้อง
แม้จะมีเครื่องมือเข้ามาช่วย แต่ความชำนาญของแพทย์ก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะการมองเห็นของแพทย์ต้องผ่านจากเลนส์กล้อง แพทย์ผู้ผ่าตัดจึงต้องมีความแม่นยำในการผ่าตัดเป็นอย่างมาก พอหากพลาดไปเพียงมิลลิเมตรเดียว นั่นหมายถึงการกระทบกระเทือนต่ออวัยวะอื่นทันที
สำหรับการผ่าตัดด้วยกล้องนี่ต้อง ต้องบอกว่าเป็นงานปราณีต ไม่สามารถรีบเร่งได้ นะฮะเนื่องจากว่าการผ่าตัดเนี่ยมือของ ผู้ผ่าตัดเนี่ยอยู่นอกตัวคนไข้ นั้นผู้ผ่าตัดนี่จะต้องมีการประสานงาน ระหว่างตาซึ่งจ้องมองที่จอโทรทัศน์ กับมือซึ่งจับเครื่องไม้เครื่องมือผ่าตัดอยู่ เรียกว่าจะต้องมีการประสานงานระหว่างตากับมือฝรั่งเรียกว่าเป็นมี hand eye coordination นะถ้าคนไม่สามารถที่จะประสานระหว่างตากับมือได้ก็ไม่สามารถผ่าตัดด้วยกล้องได้ นะครับผิดกับการผ่าตัดแบบเดิมที่ต้องกรีดหน้าท้องแล้วเอามือเข้าไปจับ อวัยวะจะทำการผ่าตัด นะเพราะฉะนั้นการผ่าตัดด้วยกล้องเนี่ยจะต้องอันที่หนึ่งเนี่ยมือนี่ต้องแม่น นะเนื่องจากเราไม่สามารถไปจับตัวมดลูกได้ ถ้าเกิดไม่แม่นเนี่ยปัญหาเกิดขึ้นคืออะไร อวัยวะที่ที่อยู่ข้างเคียง ของมดลูกเนี่ย จะถูก จะถูกกระทบกระเทือน อาจจะถูกตัด ถูกจี้ด้วยไฟฟ้าเงี้ยก็อันตรายแล้ว อย่างที่สำคัญก็คือยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นตัวมดลูกเนี่ยด้านหน้าก็มีกระเพาะปัสสาวะ ถ้าเกิดกระเพาะปัสสาวะทะลุเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่ ด้านหลังมดลูกเนี่ยมีลำไส้ใหญ่ ถ้าเกิดพลาดเนี่ยไปโดนลำไส้ใหญ่ก็มีเรื่องใหญ่ ด้านข้างก็มีพวก ระบบทางเดินปัสสาวะเป็นพวกท่อไตหลอดไต ถ้าเกิดเราผ่าตัดมือหนักไปโดนพวกนี้ก็เป็นปัญหาเรื่องใหญ่ทั้งนั้น อีกอันหนึ่งถ้าเกิดเราผ่าตัดในโพรงมดลูก เกิดพลาดพลั้งนะผ่าตัด มากกว่าที่มันควรจะเป็นก็ทำให้มดลูกทะลุได้ หมดทะลุเสร็จปั๊บเนี่ยไฟฟ้าที่เราผ่าตัดอยู่เนี่ยอาจจะไปกระทบกระเทือนลำไส้ที่อยู่ข้างหลังหรือกระเพาะปัสสาวะที่อยู่ด้านหน้า ซึ่งสามารถเกิดได้ทุกขณะ
แม้ว่าวิวัฒนาการด้านการรักษาจะพัฒนามาจนถึงกระทั่งเป็นการผ่าตัดแบบแผลเล็ก เจ็บน้อย บางรายผ่าเสร็จสามารถกลับได้เลย แต่สิ่งสำคัญของการรักษาโรคทางนรีเวชก็คือการเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่ต้น
เออจริงๆเนี่ยนะฮะ เรื่องโรคต่างๆทางนรีเวชเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นตามอุบัติการณ์ตามอายุ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย ถ้าหากว่าคนไข้เนี่ยนะ มารับการตรวจ ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วก็สม่ำเสมอ ถึงแม้ว่าจะเป็นโรคเนี่ยมักจะเป็นโรคระยะแรก ขนาดก็ไม่ใหญ่มากนัก อันนี้จะเป็นข้อดีสำหรับการผ่าตัด และจะทำให้การผ่าตัดเนี่ยผ่าตัดได้ไม่ยากเกินไป
การตรวจสุขภาพ ตรวจภายในประจำทุกปี เพื่อให้ทราบถึงความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย และถ้ามีความผิดปกติ จะได้รับการรักษาตั้งแต่ในระยะเริ่มต้น เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้หญิงทุกคน
ขอบคุณนะคะ เรื่องราวดีๆค่ะ จากศาสตราจารย์นายแพทย์แสงชัยพฤทธิพันธ์ค่ะอืม
ครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการผ่าตัดแบบใหม่เนี่ยนะครับซึ่งก็ไม่ได้ใหม่มากแล้วล่ะ
ค่ะ
คือแต่ว่าอาจารย์ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญมากเลยเขาเรียกว่าการผ่าตัดแบบแผลเล็กๆนะฮะ
อืม
minimally invasive surgery ภาษาอังกฤษนิดนึงแต่ว่ามันคือการผ่าตัดแบบที่ลงแผลนิดเดียวนะฮะพักฟื้นนะฮะสองสามวันกลับบ้านได้ละหรือบางทีไม่ไม่สามวันหรอกสองวัน
นี่ ก็กลับได้แล้ว
กลับได้ละอาจจะมีท้องอืดนิดหน่อยนะฮะ
อ้อ
ซึ่งไม่ใช่ซึ่งทางสูตินรีเวชด้วยนะครับทางศัลยกรรมต่างๆนะฮะมีการผ่าตัดในช่องท้องผ่าตัดในช่องอกผ่าตัดทางทางนรีเวชผ่าตัดทางลำไส้ตับอ่อนตับใหญ่หรือว่าช่องอกผ่าตัดปอดก็หันมาทำการผ่าตัดแบบส่องกล้องมากขึ้นนะฮะยังไม่รวมไปถึงการผ่าตัดส่องกล้องทางตรวจหูหรือว่าส่องกล้องในข้อกระดูกต่างๆอันนี้ก็เป็นวิวัฒนาการที่จะทำให้ประชาชนหรือคนไข้ของเราเนี่ยนะครับใช้เวลาสั้นลงในการพักฟื้น
ค่ะ อืม อืม
วันสองวันก็กลับบ้านได้ละไปทำงานทำการได้ละนะฮะนักกีฬาเขาผ่ากันเยอะนะ
อืม โอ
ที่พวกไหล่นักกีฬานักบาสเจ็บไหล่เจ็บเข่า
้
นักฟุตบอลเนี่ยนะครับ เพราะว่าพอผ่าไปแล้วเนี่ยนะไปเย็บซ่อมเอ็นที่ฉีกขาดก็กลับไปเล่นกีฬาได้อย่างรวดเร็วนะครับ
ใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม โอ้ดีจังตะกี้แอบสงสัยพอดู อุ๊ย
อืม
อาจารย์เขาต้องเจาะรูเข้าไปอย่างนั้นไม่เจ็บเหรอคะ
ตอนเจาะเจ็บแต่ว่าพอดีดมยาสลบ
อ๋อ ก็เลยไม่ได้รู้สึก
นะก็เลยไม่รู้สึกตัวนะครับ
อะไร
แต่ว่าพอฟื้นขึ้นมาอย่างไรก็ตาม ก็ยังเจ็บน้อยกว่าการผ่าตัดแบบเปิดแบบใหญ่
แบบอ๋อ
นะฮะแต่ไม่ใช่ทุกอย่างสามารถผ่าตัดแบบส่องกล้องได้ บางอย่างก็ต้องใช้การผ่าตัดแบบเปิดอยู่ดี
อ้าว อืม
นะฮะเช่นอุบัติเหตุตับแตกม้ามแตกหรือว่าถูกแทงถูกยิงอะไรนะฮะก็มักจะต้องใช้การผ่าตัดแบบเปิดเพราะเราต้องไปสำรวจแล้วก็เวลามันสั้น ถ้าเราช่วยคนไข้ช้าก็อาจจะเสียชีวิตได้
อ่า
คุณหมอเขาจะเป็นคนเลือกเองฮะว่าแบบนี้ต้องแบบเปิดแบบนี้ต้องแบบส่องกล้องอย่างคลอดลูกเนี่ย
เออ อืม แบบสองกล้อง
ไม่มีผ่าตัดแบบส่องกล้องนะ
อ้าวเหรอคะ
ลูกจะออกทางกล้องนี่ไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> เพราะเนี่ยเขาจะต้องผ่าตัดแบบเปิดอยู่ดีอันนี้ก็เป็นทางเลือกก็แล้วกันนะครับมีการผ่าตัดแบบเปิดแล้วก็ผ่าตัดแบบส่องกล้องนะครับ
เออ อ่าก็เป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คนไข้อาจจะเจ็บน้อยลงนะคะแล้วก็ทำให้รู้สึกสบายใจยิ่งขึ้นเลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเราก็จะกลับมาพูดคุยกันต่อนะคะแต่ว่าจะเป็นในช่วงของลัดคิวหมอค่ะคุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาปรึกษากันสดๆได้เรื่องราวของปัญหาสุขภาพนะคะอาจารย์เฉลิมพงษ์ยังอยู่กับเรานะคะรวมไปถึงยังมีอาจารย์อีกหนึ่งท่านนะคะคืออาจารย์นายแพทย์สหภูมิศรีสุมะค่ะจากภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีท่านใดนะคะสนใจเรื่องของศัลยกรรมศัลยแพทย์อุ๊ยอาจารย์ตอบได้หมดอยู่แล้ว
ครับ ถูกต้องครับผม ครับ
<laughs> อาจารย์หมอของเรานะคะก็เดี๋ยวโทรเข้ามาปรึกษากันได้สดๆในช่วงหน้าช่วงนี้พักเคารพธงชาติกันสักครู่ค่ะ
<laughs>